ขอให้ญาติโยมจง เจริญสติ ทำความสงบให้มีให้เกิดขึ้นในใจของพวกเรา กัน สักพักระยะหนึ่งเสียก่อน ตามความเป็นจริง เราต้องพยายาม เจริญสติให้ได้ทุกอิริยาบถ ตั้งแต่ตื่นขึ้นมา ตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่รีบสำรวจกายสำรวจจิตของตัวเราเอง จนเป็นอัตโนมัติ จนเป็นความเคยชิน ในการรับรู้ในการสังเกตในการวิเคราะห์ แต่ละวันตื่นขึ้นมา ตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่เลยทีเดียว นั่นแหละคือกิจวัตร ประจำวันของเราทุกคน ไม่ใช่ว่าเวลาโน้นถึงจะทำเวลานี้ถึงจะทำกิเลสต่างๆไม่ได้เลือกกาลเลือกเวลาหรอก ให้เราพยายาม สำรวจแล้วก็ทำความเข้าใจ แล้วก็รู้จักสร้างตบะบารมีให้มีให้เกิดขึ้น ในกายในจิตของเรา จิตของทุกคนมีศรัทธาน้อมเข้ามาเชื่อมั่นในพระรัตนตรัย เชื่อบุญเชื่อบาปเชื่อกรรม แล้วก็ฝักใฝ่ในการทำบุญในการให้ทาน อยู่ตลอดเวลา เราต้องเข้าทำความเข้าใจกับความหมาย แม้ตั้งแต่เรื่องของการให้ทาน เราให้ทาน ลักษณะของการให้ทานทานอย่างไร คำว่าทาน ความหมายของคำว่าทาน ทานไปเพื่ออะไร ในหลักธรรมแล้ว การให้ทานเพื่อที่จะชำระกิเลส ออกจากจิตจากใจของเรากิเลสจับยากไปหากิเลสละเอียดที่สุด การรักษาศีล เราก็ต้องทำความเข้าใจกับศีล ศีลระดับสมมุติศีลระดับสังคม จนกระทั่งถึงอธิจิตอธิศีล ถึงตัวศีลจริงๆก็ตัวจิตของเรานั่นแหละ จิตของเราปกติจิตของเราสงบ นั่นแหละคือตัวศีล ไม่ใช่ว่าเราจะไปพร่ำวอนขอ อยู่ตลอดเวลาอันนี้ยังไม่ใช่ ตื่นขึ้นมากายวาจาของเราก็ปกตินั่นแหละก็คือศีลทางกายทางวาจา ใจปกตินั่นแหละก็คือศีล เราต้องสำรวจ สร้างความรู้ตัวรู้ว่าเจริญสติเข้าไปสำรวจดู ส่วนมากเราก็ไปเอาตั้งแต่ปัญญาที่เกิดจากจิตเกิดจากขันธ์ห้า ซึ่งเขาหลงกันอยู่ เราถึงมาสร้างผู้รู้มาสร้างความรู้ตัวตัวใหม่เข้าไปสำรวจ เรารู้ไม่เท่าทันการเกิดของขันธ์ห้าการเกิดของจิต เราก็ใช้สมถะเข้าไปดับ แล้วแต่อุบายของแต่ละคนแล้วแต่อุบายของแต่ละท่าน ที่จะทำให้จิตของตัวเองสงบได้ ไม่ใช่ว่า จะปล่อยวันเวลาทิ้งเสียดายเวลา กายของเรานี้เกิดมามีอะไรบ้างเราต้องดูต้องรู้ อะไรคือส่วนรูปธรรมอะไรคือส่วนนามธรรม เราไม่เข้าใจแนวทางเราถึงแสวงหาแนวทาง แนวทางนั้นมีอยู่ตั้งนานแล้ว พระพุทธองค์ท่านได้ค้นพบแล้วก็มาเปิดเผย ให้สัตว์โลกได้เดินตาม การดำเนินจิตการดำเนินชีวิต ไปในลักษณะอย่างไรถึงจะถึงจุดหมายปลายทาง พระพุทธองค์ท่านค้นพบเรื่องการดับ อะไรคือทุกข์อะไรคือสาเหตุแห่งทุกข์ ทำความเข้าใจกับสมมุติทำความเข้าใจกับวิมุตติอะไรคือสมมุติอะไรคือวิมุตติทำไมถึงอยู่ร่วมกันสมมุติกับวิมุตติถึงอยู่ร่วมกัน อะไรคืออัตตาอะไรคืออนัตตาทำอย่างไรเราถึงจะรู้ถึงจะเห็นถึงจะเข้าใจ ท่านถึงบอกว่าให้ละทิฏฐิละมานะละความเห็นแก่ตัวต่างๆมองรู้ให้รู้เห็นตามสภาพความเป็นจริง กายของเราทำหน้าที่อย่างไรบ้างทวารทั้งหกทำหน้าที่อย่างไรบ้าง ภาษาธรรมภาษาโลก สักแต่ว่าดูสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าฟังเป็นลักษณะอย่างไร การแยกรูปรสกลิ่นเสียงออกจากจิตของเราเป็นอย่างไร หูตาจมูกลิ้นกายเป็นทางผ่านของรูปรสกลิ่นเสียง ตัววิญญาณและว่าดวงจิตของเรา อยู่ในลักษณะอย่างไรเราต้องจำแนกแจกแจงให้ชัดเจน แม้ตั้งแต่ความรู้สึกตัวแม้ตั้งแต่การเจริญสติตั้งแต่เช้าขึ้นมา เราได้สร้างให้ต่อเนื่องกันแล้วหรือยัง คนที่จะเข้าไปถึงจุดหมายปลายทางต้องเป็นบุคคลที่มีความเสียสละอย่างยิ่งยวด มีความเสียสละอย่างสูง แล้วก็มีความขยันหมั่นเพียรในการวิเคราะห์ในการสำเนียกในการน้อม ทุกคนก็ได้อ่านได้ศึกษาได้ยินได้ฟังกันมามากพอ บุคคลมีสติมีปัญญา เมื่อรู้แนวทางแล้วกายวิเวกเป็นอย่างนี้จิตวิเวกเป็นอย่างนี้จิตวิเวกจากการเกิดเป็นอย่างนี้จิตวิเวกจากอารมณ์จากขันธ์ห้าจากกิเลสเป็นอย่างนี้ จิตของคนเรานี่ก็แปลก ถ้าไม่ได้ฝึกหัดปฏิบัติ ไม่ได้ ขัดเกลา เขาก็ทั้งหลงทั้งเกิด เป็นธาตุของอารมณ์เป็นธาตุของกิเลส กิเลสเป็นหน้าตาอย่างไรอาการอย่างไรเราก็ยังไม่เคยเห็น เรารู้ตั้งแต่ชื่อของเขาแม้ตั้งแต่ความโกรธมันโกรธขึ้นมาแล้วเราถึงรู้ ถึงความอยากความทะเยอทะยานอยากมันอยากขึ้นมาแล้วเราถึงรู้ เราไม่รู้ตั้งแต่เขาก่อตัวอย่างไรต้นเหตุเป็นอย่างไรเราไม่เข้าไปดับถึงขนาดเขาก่อตัวเพราะว่ากำลังสติของเรามีน้อยหรือบางทีแทบไม่ได้สร้างกันเลย แทบไม่มีกันเลย เวลาจิตเกิด ความโกรธทีความโลภทีความอยากทีถึงจะเข้าไปดับ เข้าไปหยุดเข้าไปยับยั้งมันจะไปทันได้อย่างไร เพราะว่าเราไม่ได้เจริญสติให้ต่อเนื่องตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นขึ้นมา ถ้าเราเจริญสติให้ต่อเนื่องอยู่ปัจจุบันตั้งแต่ตื่นขึ้นมาพอตื่นขึ้นมาปุ๊บความรู้ตัวรู้การหายใจเข้าออกรู้ ความปกติของจิต สติรู้ตัวอยู่ปัจจุบันจิตจะก่อตัวก็รู้เท่าทันความคิดจะผุดขึ้นมาปรุงแต่งจิตก็รู้เท่าทันเพียงแค่ดำเนินจุดนี้ให้ได้สักคน ถ้าเรารู้เท่าทัน จิตกับขันธ์ห้าเขาจะแยกออกจากกัน ถ้าเราเห็นตรงนี้เราก็ตามความเข้าใจตรงนี้นั่นแหละถึงจะเรียกว่าวิปัสสนา เรียกว่าสัมมาทิฏฐิความรู้แจ้งเห็นจริง เปิดทางให้เพียงแค่เริ่มต้น ทีนี้กำลังสติของเราจะตามทำความเข้าใจให้รู้เห็นตามความเป็นจริงทุกอย่าง เราก็จะเข้าใจในเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาในขันธ์ห้า ว่าเขาเกิดอย่างไร จิตของเราเข้าไปหลงเข้าไปรวมเข้าไปยึดทำให้เกิดอัตตาตัวตน ถ้าเราแยกตรงนี้ได้คลายตรงนี้ได้ จิตของเราก็วางอัตตาตัวตนได้ เราอาจจะมองเห็นอัตตาตัวตนตั้งแต่ทางด้านรูปธรรมคือก้อนเนื้อ แต่ส่วนจิตกับความคิดอีก ลึกๆลงไปอีกตรงนั้นเราไม่ได้แยก ถ้าเราแยกได้จิตก็จะวางอัตตาตัวตนได้ทันที แต่เขาก็อยู่ร่วมกัน จิตกับกายก็อาศัยกันอยู่ ถ้าถึงวาระถึงเวลาจริงๆนั่นแหละเขาถึงจะแตกจะดับ คนส่วนมากจะเอาตั้งแต่ปัญญาอย่างเดียว จะเอาตั้งแต่ปัญญาแม้แต่จะคิดพิจารณาในธรรม นี่ก็ยังเป็นกิเลสธรรมตราบใดที่ยังแยกไม่ได้ บางครั้งบางคราวจิตของเราก็ปกติจิตก็สงบอยู่ แต่ยังคลายออกจากขันธ์ห้าไม่ได้นี่ก็เปรียบเหมือนกับขันธ์ที่ยังคว่ำอยู่ ถ้าแยกได้คลายได้เมื่อไหร่นั่นแหละเขาถึงจะหงายขึ้นมาเหมือนกับหงายของที่คว่ำทีนี้การสำรวจการตามความเข้าใจถ้าเราไม่ขยันหมั่นเพียรเขาก็จะซึมเข้าสู่สภาพเดิม ต้องเป็นคนขยันหมั่นเพียรไม่ให้กิเลส ความทะเยอทะยานอยากเล็กๆน้อยๆเข้ามารบกวนจิตใจของเราได้เลย ความอยากแม้แต่นิดเดียว ไม่ให้เกิดขึ้นที่จิตไม่ต้องไปเอาความอยากตัวใหญ่ๆลงเอาตัวเล็กๆนั่นแหละที่เขาเกิด เราดับได้ไหมเราละได้ไหม เราต้องพยายามดูตรงจุดนี้เสียก่อน ถ้าเรามีสติคอยตรวจดูรู้ตัวเองตลอดเวลาเราก็จะได้ฟังธรรมตลอดเวลา ตากระทบรูปจิตเกิดหรือไม่หูกระทบเสียงจิตเกิดหรือไม่ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสก็จะเป็นอาจารย์สอนธรรมะให้เรา อยู่ตลอดเวลา ส่วนการตามทำความเข้าใจกับขันธ์ห้ามีเรื่องอะไรบ้างที่เขาเข้ามาปรุงแต่งจิตของเรา บางทีก็เป็นเรื่องอดีตซึ่งเรียกว่าอาการของสัญญา บางทีจิตของเราก็ไปเสวยซึ่งเรียกว่ายินดียินร้าย บางทีก็เป็นทุกขเวทนาบ้างบางทีก็เป็นสุขเวทนาบ้างบางทีก็เป็นกลางกลาง เราต้องพยายามจำแนกออกให้เห็นเป็นชิ้นๆส่วนๆเป็นกอง ที่เราสวดท่องกันทุกวันว่าขันธ์ห้าเป็นของหนักเป็นของหนัก นี่แหละถ้ารู้ตรงนี้แล้ว มันก็วางอัตตาตัวตนได้กายสมมุติก็มีอยู่เราต้องทำความเข้าใจกับสมมุติก้อนนี้แล้วก็ทำความเข้าใจกับโลกธรรมไป การชำระสสางกิเลสก็ตามมาอีกเราชำระสสางกิเลสได้มากได้น้อยสภาวะจิตของเราก็จะค่อยขยับขยื่นเลื่อนขึ้นไป สู่ที่สูงเรื่อยๆจน เป็นอริยะห่างไกลจากกิเลส จน จิตไม่มีกิเลสหน่วงเหนี่ยวออกความว่างเป็นอารมณ์ว่างจากกิเลสว่างจากความยึดมั่นถือมั่น นั่นแหละเขาเรียกว่านิพพานจิตยังเกิดอยู่จิตก็ยังไม่เที่ยง จิตไม่เกิดจิตนิ่งจิตสงบปราศจากกิเลสก็เรียกว่าจิตนิพพานก็เที่ยง ไม่ต้องไปหาที่ไหนหรอกนิพพานหาอยู่ในใจของเรานี่แหละ ไม่ต้องไปดิ้นรนหาที่ไหน การจะเข้าสู่ที่สูงได้ต้องเป็นคนที่มีความขยันหมั่นเพียร ทั้งภายนอกทั้งภายใน แม้แต่ภาระหน้าที่ภายนอกหรือว่าสมมติภายนอกเราพยายามทำให้ เรียบร้อยให้บริบูรณ์ไม่ใช่ว่าจะเอาตั้งแต่ทำความเสียสละไม่มี มีตั้งแต่ความเห็นแก่ตัวมันจะไปได้อย่างไร เราต้องเป็นบุคคลที่มีความเสียสละออกให้หมดสำรอกกิเลสออกให้มันหมด เราไม่แก้ไขตัวเราไม่มีใครที่จะแก้ให้ตัวเราได้เลยนอกจากตัวของเราเอง การทำบุญการให้ทานพวกเรามีโอกาสได้ทำรวมกัน ทำบุญเราก็ทำบุญทางด้านสมมุติ เราก็พยายามหมั่นสำรวจตรวจตาดูตัวเราอยู่ตลอดเวลาเรามีความเสียสละเต็มที่หรือไม่เรามีความอดทนอดกลั้นจากเหตุการณ์ต่างๆหรือไม่เรามีความอ่อนน้อมถ่อมตน เรามีพรหมวิหารมองโลกในทางที่ดี คิดดีไม่อคติไม่เพ่งโทษเรารู้จักสำรวมกายอินทรีย์ของเราไหม แต่ละวันตื่นขึ้นมาก่อนที่จะพูด เฉพาะสิ่งที่เป็นประโยชน์สิ่งนี้ไม่เป็นประโยชน์เราก็ไม่พูดแม้ตั้งแต่สติปัญญาคิด ก็ในทางที่ดีถ้าเป็นคิดอกุศลเราก็พยายามละพยายามดับ ตราบใดที่เรายังขยันหมั่นเพียรเราต้องเดินให้ถึงจุดหมายปลายทางอย่าไปปิดกั้นตัวเราเองว่าไม่มีโอกาสว่าไม่มีเวลา การได้ยินได้ฟังการได้ปฏิบัติบางคนบางท่านก็ไปปฏิบัติที่โน่นมาที่นี่มา อันนั้นก็เป็นการดีไม่ใช่ว่าไม่ดีเป็นการสร้างบารมี ตราบใดที่เรายังเดินยังแยกยังคลายจิตออกจากขันธ์ห้าไม่ได้เราก็ต้องพยายามสร้างอานิสงส์ ให้ถึงจุดหมายปลายทาง มันสะสม ตบะตรงนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าถึงเวลาถึงเวลา เราก็ต้องแยกรูปแยกนามได้ เพราะว่าอะไรเพราะว่าการบ่มการอบรม การเวลาเท่านั้นที่จะ ทำให้จิตของเราเข้มแข็งขึ้นมา ทำให้จิตของเราถึงจุดหมายปลายทางได้เหมือนกับการปลูกผลไม้รากไม้ ถ้าเราปลูกผลไม้รากไม้วันนี้เราจะเร่งให้เขาออกดอกออกผลวันนี้ก็ไม่ได้ เราหมั่นรดน้ำหมั่นพรวนดินหมั่นดูแลเขา เมื่อเขาเติบโตขึ้นมาถึงวาระถึงเวลาที่เขาจะออกดอกออกผลเขาก็ต้องออกดอกออกผลเราไปห้ามไม่ได้อย่าเพิ่งออกนะไม่ได้ ถึงเวลาเขาออกผลเขาก็ต้องออกผลถึงเวลาสุกเขาก็ต้องสุก เราไม่อยากจะได้เราก็ต้องได้เพราะการดูแลการรักษาของเรามี การปฏิบัติจิตก็เหมือนกัน เราหมั่นสำรวจหมั่นแก้ไขหมั่นปรับปรุงรู้จัก มันวิเคราะห์มันพิจารณาตัวเองอยู่บ่อยๆอยู่เนืองๆจนเป็นอัตโนมัติในการดูในการรู้ ถึงเวลาจิตของเราต้องสงบต้องสะอาดต้องบริสุทธิ์ นี่แหละ อย่าไปเลือกกาลเลือกเวลาเลยอย่าไปปิดกั้นตัวเราเองเลย ทุกคนก็มาด้วยวิบากของกรรมกันทั้งนั้น สร้างกรรมมาดีแล้วถึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์ บางคนบางท่านก็สร้างอานิสงส์มามากบางคนบางท่านก็เพิ่งจะมาสร้างแต่ก็สร้างกันมาทุกคน อย่าไปท้อแท้ อย่าไปอ่อนแอ พยายามล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่ล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่ให้กำลังใจตัวเองตลอดเวลา ไม่ว่าจะอยู่ในอริยบท บทไหนยืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่ายถ้าเรามีสตินั่นแหละคือการฝึกฝนตนเอง ไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นเขาบังคับว่าต้องนั่งนะต้องทำนะต้องฝึกนะ บุคคลเช่นนั้นไปไม่ถึงไหนหรอก คนมีสติมีปัญญา อยู่ที่ไหนก็ได้ฟังธรรมอยู่ที่ไหนก็ได้เข้าวัดตลอดเวลา ไม่เสียการเสียเวลา มันสร้างบุญสร้างกุศลสร้างอานิสงส์ให้มีให้เกิดขึ้น ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์สูงสุดประโยชน์ในโลกนี้ประโยชน์ในโลกหน้า ประโยชน์ถึงจุดหมายปลายทางคือความสะอาดความบริสุทธิ์ความหลุดพ้นไม่ต้องกลับมาเกิด ไม่อยากจะเกิดเราต้องดับความเกิดรู้จุดเกิดรู้จุดดับ แม้ตั้งแต่การเจริญสติเข้าไปคลายความหลงพวกเราก็ยังทำกันไม่ได้ ให้ต่อเนื่องกัน จะไปเอาปัญญาอันสูงส่งได้อย่างไร เราต้องพยายามกันนะเอาละวันนี้ขอเจริญธรรมเพียงเท่านี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างสรรค์ต่อทำความเข้าใจกันเอาอันนี้เพียงแค่เราให้ฟัง